ยังกินน้ำมู
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน ตอนนี้ผัวกำลังสิมาฮอดพี่น้อง
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
เฮาก็มาอุ้มลูกคอยผัวพี่น้อง
หัวลักร้อน
คันเมื่อกี้นี่ปิดคลิปจนบ่อยากทันพี่น้องเอ้ย
หมูเด้ง
ผ้าผ่าพี่น้อง
ตำปึ้งตำหมูเด้งหันตำปิ้วเลยปิ้วเลยคน
ยายเงื้อ ยายเงื้อว่าคันอยากถ่ายแล้วไปถ่ายไกลๆว่าซั่น มาเปียงควนกุ้มอยู่ผู้เดียว ตี้มันจางเนี่ยแหละ
ไปแต่แม่ไปหาพ่อนั่น แม่ไป
ป้าดูมาสิแลนใช่บ่ป้า จ่อไปนะ <laughs> จ่อไปอีกลูกข่อยงง <laughs> มีการจ่ออีกว่าลอย
ยังหรอก ยังอ่ะ
เอาผัดมานะพี่ยังนะ
สวัสดีพี่น้อง
พแลนขึ้นมายังนะ
เมียนี้ป้ากันเลยถึงมาเลยพี่น้องเออ
ผัดมายังอะนะ
หาตามหลักเลย
<laughs> เมียนี้ป้ามันสิแลนขึ้นมา
นี่แล้วปลาหมึกกุ้ง
เออขนาดกุ้งกันนะว่าหายนี่มีแต่ตำมาแหละ ตาย เอาเขาอย่างเงี้ยเขาคือบ่ไปใช่นะ เอาหมามันคือเว้นขึ้นรถน้ำเขาอะนะ โอ๊ย หามน้ำยังเหียนะ
อันน้ำ
แล่นนะแม่หม่ำเฮาก็ดีไปแล่น แล่นน้ำก้นโหลดได้หม่ำ เฮาก็ตื่นเต้นนะแม่เข้ามาแต่ทางไกลอีหมอนี่มาแล่น แล่นน้ำก้นโหลดนะแม่ <laughs> มาหอดเว้นเต๋อพี่น้อง ป้าไม่ยังอะนะ
ซาลาเปา
ป้าซาลาเปาของโปรดฉัน อีน้อยเอามันเผาไหมลูก เออ
มาโม่พ่อ
กินแน่ซาลาเปานะหิวเด้ ของแซ่บทำได้นี่
นี่ไข่
ของแซ่บอันนี้
อู้มักมู
เอาแม่มาอุ้มแม่
มัมเมานี่แม่ต้องบอก
เอาไปไว้
อีหยังก่อนนี่นะ
เอาดิ
เดี๋ยวกับข้อฮัก
สวัสดีพี่น้อง โอ้ยนั่งดอก มาส่อง มาส่องส่องหา มาเวน
หมอจอบส่องตอนหมอสิขึ้น
เห็นแล้วก็ว่าแขนบับหรอก
<laughs>
ได้ดอก
เป็นไรขี้หอดติ
กินฮอดเอาไว้เนาะ กินฮอดนะเนาะ
มันเป็นอะไรความขี้หอดนะ
เฮ้ยมันก็กินฮอดแล้วเนาะ
คอยได้ถ้าเจ้าขี้หอดติ
กินฮอดนี่ยังแม่น
หามึงเลย แต่ยัง น่าอร่อย
ฝนตกแห้งๆนี่ ไม่ปักซองนี่
อีหยังไงนะขออยากถามว่าอีหยังไงนะ
โอ้ยห้อยจะได้
บ่นะฮะก็เห็นนี่
บ่นะเขาก็เห็นอะไรอีก
บอกก็เรียกว่ายายที่บ่เบิ่งโลด พุทธนะโมตัสสะภะคะวะโต
ว้าว กินบ่ดอก
สบายดีพี่น้องมีแต่หัว
หัวดี หัวดีๆก็มี
หัวบาดบาดเหี่ยวเหี่ยวลูกกับหัวงามกับไข่
น้ำพ่อ
อันอยากถามว่าผู้สาวบ่ขายน่ะจังรับตาซื้อแบบนี้นะ
ไม่เท่า
บ่
ติดต่อลูกชาวเขาเหรอ
แล้วแถวเพชรไทยอยู่
เอาไป สู่ผัวมึงกินเนี่ยนะ
เออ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 
ให้เขาละให้อันนั้นแน่ปันกันกินลูกหลานไปกินโลดเจ้าน่ะจะกินได้อันนี้นะมันบ่ได้หวานบ่ได้มีหยังโอ้ยพอแหละเว้ยคือสิหวาน
ไปแล้ว
จ่ายไป
คุณไปอุ่นก่อน
ไป
ไหนวะ
ได้อยู่หันแล้วไก่
อันนี้แหละคือแซ่บที่สุดมันอันกะซาลาเปาอันเขตใต้นะ
ยาบดินเหรอ
มันก็มาเห็นหัวมันเข้าอยู่แล้ว
หาที่พันหมดนะ
ไม่
ว่ามันเท่ากับ 40
เอาใจเอาเนี่ยใจเอาตึงเหี่ยว
40,000ตีอันนี้
เออ
เอาเหี่ยวแล้วมาเข้าจากบ้านเขาวะ
โอ้ยโอ้ย
40,000นั่งซื้อตลาด อันนั้นน่ะเนาะ
แล้วเฮาจังถามว่าลูกสาวเขาเจ้างามสำใดจังว่าไปรับตาซื้อมันเผาขนาดนี้นะ ลูกสาวเขาเจ้าน่ะสำใด
เบิ่งดูตัวนี้แห่งกินกับอะไร
จะแม่นยังอันนี้อู้ยเขาก็สิว่าโอ้ยมันโง่หรือมันยังเนาะมันมาเอามันเผากูนี่
จ้า เอ้
เก็บไฮเบิร์ดเลยล่ะ
เนี่ยมา
เสียมซับก็มี
กาบว่า โอ้
เพราะว่าเราติดต่อลูกสาวเรา
เอามีดก่อน
ยังอยู่บ่ท่านน่ะ
ปากช่องกับพ้นแห้ง
เออ
ต้นจะพาป้ากับมือกำน้ำเคี้ยวนะ
อ๋อนักสมบูรณ์นี่ว่าอ่านมา
จ้ะ
เอา
เขาหูจักเล่าบัดนี้นะ
ไหน
คันเนี้ยแล้วมาเขามาขายให้อ้ายเขาอีก
วะอ้างไปยังกินยาคนดู
ได้หนึ่งบอก ขาเขาโอนเนี่ย
ขึ้นรถ ขึ้นรถสองขางรถคันหนึ่งละแล่นออกป่ะนี่ก็ข้างบ่ได้ว่าอ่ะรถในเทิงเงินน่ะ รถน่ะก็มานะ
อันข้างหนึ่งขึ้นมาข้างติ้งข้างหนึ่งขึ้นมาติ้งข้างหนึ่งขึ้นรถ
หน้าของมันดึง
มึงกินกูบ่เฮ้ย
มึงดิ
หิ มึงกินบ่
โอ้ยขี่บ่นี่หรือเหี่ยว
เหนียวเหนียว
เอาคอยลูกเอ้ยนะ
บ่
พ่อจ้ะ
อะไรน่ะ
เจ้าไปคืนมายัง คือไปนำเมียบ่
ครับแต่ป๊อมันเด็กมันห่อนสองสามหมื่นจนลุกบ่ได้เจ็บอันนี้ เจ็บอันนี้
บ้านนี้อะไรก็เลยว่า
ว่ายบ้านนี้ข้ามขึ้นรถ ติดจักรถก็บ่ได้นะจักนี่
ใช่เลย
เอาไปอุ่นนะ
พ่อหิน
เอาไปอุ่นกินมาแรกแล้วลูกนะ
พ่อหินบ่ล่ะ
โอ้ย
พ่อหินแห่งกว่านี้ หมอนั่นตกรถ
ไผ
หมอเอมาแต่ กีฬา
โอ้แท้วิละพี่ใช่หยา
ใช่เนี่ย
ตกรถเลยรถเกือบไม่เหยียบหมอโดดออก
เออเขาไว้อยู่
ยีนเนี่ยเนาะสามีปุ่มลงรถ ตกรถหมอโดดออกแล่นไล่รถอีกหมอ
ปานให้กินนะยายคำหนึ่ง หวานอยู่
อืม
สมกับเขาเอาเหี่ยวเอาฮุบมาอยู่
อืม
บ่ได้กัด พอกินอยู่ บักหมาไม่ใช่ชุดยอดบักเน่าอันนี้
ตัวที่เขาล็อก
แซ่บเลย แซ่บ
แล้วแต่โมงเขาได้แหละโมงเขาหา
ไปเช้าถึงมาเช้าถึงชื่อมาฝากเด้อ
โม่ว่า
แล้วโมงมาพอ ใช่แหละ
ไม้กระตาหอยต่างๆน่ะ
ให้กระตามาตกแต่ง หอยวางไหน เออนี่นี่กระตา
นี่แหละ กระตาไม่
มันเบิดย่ามมาแล้วมันเท่า
บอกหอยงามๆกับนี่เขาเจ้าแถมใหม่เห็นบอก ชื่อแต่ต้นเหี่ยวไรต้นนี้เขาเจ้าแถมให้ดิ
มันเบิดย่ามมันแบบมันข้าวหวานนะ
รถขม่าเลย
นี่คือเบาเลยวะ
ไม่มันจิตเพราะมันจิตตายจน หมากนี่นะ
เอาตัวไหนหรอวะ
ตัวเหี่ยว
มันเรา
เอ้าแค่เอาตัวเหี่ยวแล้วมันจะหวานหรอ
ไปติดอันนี้มากกับก้าวหงาออกเบิดอะไรมึงดูนี่ลบลงไปนี่แหละนี่ว่างเลยสิไปหาเขาเอาออกหายห่านเขานะกาวมันรุดแล้วนี่ เอาออกให้ข่อยชัดสิวะ บ่มาตรฐานโพดละห่านเจ้านี่
ไปสี่หามือโอ้ยคันมีรถ สองสามคันเหรอฉันจะเอางาน บาทนี่รถเขาลงลังลงไปบาทนี่
ลายกว่าเก่าเฮาว่าแถวสารวันเขาบ่ให้ไทยเขาลุมเขามาแต่บ้านบึงเฮาว่า รถเป็นทะเลขั้นเฮาว่าลายกูพิกายอีกว่า
เขาบ่อยไทยเบิร์ดมีแต่บ้านเดียว ใช้เขาก็บ่อยไทยเขา
เขาจะมาลุมเขาบ้านบึงมานี่ มีแต่รถเด้นะ
ว่าเพื่อนทางออกเพื่อนไปเช้าบ่อแหลก
รถ7-8 คัน
ป๊าดโธ่
บ้านเนี่ยสามสี่เลย
ป๊าดตายโลกมันนี่
ที่เขาใหญ่นะที่เขากูบอกว่า
ได้ดีๆนะ
ของเขาเสียภาษีเขาเหรอ
นี่
ที่บ่อนเขต
แม่ไปลงเพราะ ลงไปยังก่อความผิด
ยังบุญนะ
มันเผาบูด
พันเผาอีหยังอยู่ พันเผาบูด
ล
าว
พันหัวเด้อ โอ้ย
โอ้ย อยู่ง่วงๆ มากินเด้อเนี่ย มันยาก มันรสชาติแซ่บเบิดล่ะ
โอ้ กูสั่งเด้ โห โห
ดีๆ โอ้ย
เมื่อชื่อสิชื่อว่าใช้ตรงๆ มา
อ้าว ได้ว่าเอาตัวเหี่ยวเฒ่า
โอ้ย จื่อว่า
หมอสิว่ามันไปไสมาเด้ สิว่าเห็นตั้งหลายมื้อ
หมอก็แนมเลย เห็นแต่ผู้เฒ่าแล้วก็แนม
หมอกะจอบได้ ทำอิดหมอกะจอบส่องเบิ่งหมอกะเลย
มาแล้วข้อยก็จ๊ะเอเพิ่นโลด
ลงน้ำ 50 เมตรบ่ตาย
คือว่าแขนปับโลด
ก่อนนะ
เขาว่าตั้ง 50
เอางั้นใช้นมน้องได้อี เอานมน้องมา
จักเต้าอะไรนมมัน
เอาเงินให้มัน
อยู่เทิงพุ้น
เอานม
ป้าเถอะมากินหัวมันเผาเหี่ยวอะสั่น เอาอีกนะแม่พี่
500
เนี่ย อันนี้ยังบักลายหนึ่ง
มันร้อน
มุงซื้อมาจากกรุงเทพ
นี่
เขาอัน เราซื้อ 500 บาท เราว่าแล้วเราซอยดองเจ้านาน 200 บาท เราให้แทนทุนเอาแต่ 300 มุงราคา 500
เอานมมาให้น้องเถอะ
เออ มันก็งามอยู่ได้เด้นะ
นมในหลังตู้ติ๊บข้าวอะนะ กระตู้นมน่ะ ปุ๊กปุ๊กเอาโตมันเกลี้ยงอะ
หน้าเต้าแข็ง
อันนี้เขาแถม
อีหยังแถมมันน่ะ แถมมุงนะ
เออ แถมผ้าผูกแขนนำมุง
ก็คือมาใส่สองเบื้องสามเบื้อง
นะ ก็เขาก็ให้ใส่เบื้องหนึ่งผ้าผูกแขน
มันว่าผ้าผูกแขนยาย มันเป็นอันน่ะ
มันคืออ้วนกว่าเก่า
โอ้ย อยู่ใส่กับกินข้าวนะ มันก็อ้วนนั่นแหละ
เป็นอ้ายเป็นบ้าเลย
จักผ่าอยู่ในไส พี่จึงอยากถิ่มหอนมีดแล่น เฮาคิด
ตาบอด
เช้าแล้วบ่ตาน่ะ
ใช้ยาหยอดตาบ่ คือมาเจ้าเอง หึ
ตาปี
ยาต้านเชื้อ
ผ่าเปี้ยงลูกเฮาจะสั่นโดดๆ
ไปน้ำน้อง
พวกดอกไม้แล้วหมุนเบิดแล้วเธอกินทั้งยังดอกมันน่ะ ว่าอีนางน่ะ กูเมื่อยเอาเลย
ดอกไม้น่ะก้องบักหลอน
เอามือซะ
บ่แก้เลย
มื้อเช้านี่เขาก็ไปตั้งแต่ 4 โมงพุ้น
อันจอดสิเป็นลมรถนะก็โอ้ย
แค่กินมันจักโมง
เขาเติมลมเลยบาดนี้มันแข็ง
แล้วเป็นหยังเขาบ่เป่งให้
มันบ่มีหม่อง
เขาเติมไป 3 โล
เขาก็บ่
ใช่ กำแพงมาฮอดได้เฮิงเนี่ย เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง มึงแล่นรถบ่ได้พักก็ใช้เลย
บ่ได้พักรถเลยติ
มันพักแล้วพักแล้วจอดแล้วจอดนี่อยู่
จอดกันหน่อยๆ
แป๊บเดียว
ผักซะสะพานรวยเอ้ย ผักซะสะมึงมื้อแลง
มื้ออื่นกูก็ไปใหม่
มื้ออื่นไปเดินต่ออีก ป้าเถอะ ปลากระโปรงนี่หอนโดด
ๆ ปลาเมืองคุ้มแต่เช้า
มา มา เอาไว้ไว้
ตัวไอ้บ่น่ากินในเมืองบ่
กินลงไปลูก ไปเลย ไปกินนมไป ติดกูแห้งแม่ปลาอยู่เรื่อยเข้าเด็กรัดสีวุ่งอ่ะ
ไปแต่4 โมงฉันก็ มันเคยนอนมันเคยหมุนแขนหันหลังใส่ก็บ่ได้มันดึงเพิ่นให้หันหน้ามา กลางคืนเฮาเคยเฮาผู้นอนหันหลังมันก็ยังมากุมดึงโลดกลางคืน โอ้ยตำเองโลดได้ถ่านเอ้ยเฮาตำบ่ได้เป็นได้ยันมันเสียหั้นดอก มีแต่สิลวกปลาหมึกตื่มใส่ให้หั้นแหละ
มา มา มากินน้องเลย
บ่ลวกได้
เอาเจ้าว่าพ่อจวนนั่งเกินไปแล้วแม่
ไปไหนนาง
สิไผกินโรตี
เออมีแต่สิเอาหมอกระถางมาข้างแล้วมันนี่ก็ได้
อย่างอยู่ยุ่งเฮา
ไปไป
ส่งมาเลย
ให้แม่มองเลยจ้ะ
เกือบมันโลก
จับส่งน้อง
นี่แล้วกันก็ว่าเหรอ
กินได้ไหมพี่
บ่ กินได้ซื่อๆมันเบิดยามมันหมดละ
มันพวกตัวกินเกี้ยงก็บ่แซ่บเท่าตัวมันเหี่ยวนี่
บัวเลี้ยวซื่ออยู่
เอาก็แต่กินเกี้ยงแห้งบ่เป็นแต่กินจริงๆน้ำแกงก่อนน้ำแกงก่อน
นี่สุดยอด
เอาไว้ ตำเด้อค่ะ
เออครับพี่
พี่เสียสูบ
มาเด้อมาเฮ็ดกินได้
มา เนี่ย พี่ดาวจะตั้งหมอกินน่ะแหละ อ๋อพี่น้องเวลาขีดสมัยแล้วพี่น้อง
กินก่อนยังลูก